กู้รั่วเพิ่งได้เป็นจักรพรรดิแห่งราชวงศ์ต้าเซียได้เพียงสาม นาที ฮองเฮาก็พาชายชู้เข้ามาในห้องบรรทมของนาง ไม่เพียงแต่ประกาศว่า เจ้าไม่มีคุณสมบัติแม้แต่จะเทียบกับเขา ยังขู่ต่อหน้าว่าหากกล้ามายุ่ง จะตอนขาที่สามของเจ้าซะ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะเจ้าเป็นเพียงจักรพรรดิหุ่นเชิด มีนามแห่งจักรพรรดิ แต่ไร้ซึ่งอำนาจแห่งจักรพรรดิ ในขณะนี้ภายในท้องพระโรง กู้รั่วกำลังนั่งอยู่บนบัลลังก์มังกร พลางนึกถึงชะตากรรมของเจ้าของร่างเดิม ไทเฮาที่อยู่หลังม่านพลันเอ่ยขึ้นว่า ฮ่องเต้ เจ้าคิดว่าอย่างไร ทุกครั้งที่หารือราชกิจในท้องพระโรง หลังจากตัดสินใจแล้ว ก็จะแซงทำเป็นถามความเห็นของฮ่องเต้ แต่กลับไม่เคยให้โอกาสฮ่องเต้ได้ปฏิเสธ กู้รั่วดึงสติกลับมา มองไปยังท้องพระโรง ตรงกลางนั้นมีชายชราผู้หนึ่งถูกทุบตีจนบาดเจ็บสาหัส คุกเข่าอยู่บนพื้น ในแววตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง บุรุษผู้นี้คือราชครูคนปัจจุบันฉีหลิน และยังเป็นพระอาจารย์ของฮ่องเต้ เขาพยายามรวบรวมขุนนางเพื่อฟื้นฟูความยุติธรรมในราชสำนัก ให้ไทเฮาคินอำนาจแก่ฮ่องเต้ แต่กลับถูกใส่ร้ายป้ายสีอย่างง่ายดาย ถูกตัดสินว่าเป็นกบฏ ฮ่องเต้ก่อนเคยพยายามต่อต้าน ผลคือถูกจับอดอาหารสามวันสาม คืน สุดท้ายถูกบังคับให้ไปคุกเข่าขอขมาที่หน้าตำหนักไทเฮา กู้รั่วถอนหายใจเฮือกหนึ่งย่อมไม่กล้าคัดค้าน เสด็จแม่ตัดสินใจได้เลยพะยะค่ะ ไทเฮามองกู้รั่วแวบหนึ่ง พอใจกับท่าทีของเขามาก จึงสั่งให้คนคุมตัวฉีหลินเข้าคุกหลวงทันที จากนั้นก็ประกาศเลิกประชุม ฮ่องเต้อย่างเขาไร้ซึ่งอำนาจและอิสรภาพ ในวังหลังไม่เพียงต้องดูสีหน้าของฮองเฮา แม้แต่ขันทีตำแหน่งสูง หรือนางกำนัลก็ยังกล้าแสดงสีหน้าดูแคลน กู้รั่วรู้สึกอับจนหนทางอย่างยิ่ง นี่คือโลกที่การต่อสู้รุ่งเรือง แบ่งเป็นระดับสามระดับสองระดับหนึ่ง เซียนเทียน ปรมาจารย์ มหาปรมาจารย์และนักบุญยุทธรวมเจ็ดขอบเขต เพิ่งมาถึงตำหนักอย่างซิน กู้รั่วก็เห็นนางกำนัลคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเขา นางกำนัลผู้นี้ชื่อเฉาเหยา เป็นคนสนิทของฮองเฮาฉินเสวีย ในวังหลังมีตำแหน่งสูงมาก และนางเองที่เป็นคนพลั้งมือฆ่าฮ่องเต้เมื่อเช้านี้ เฉาเหยาเดินเข้ามาอย่างเย็นชา ในแววตาเต็มไปด้วยความดูถูกแล้วกล่าวว่า ฝ่าบาท วันนี้ท่านกล้าด่าทอพระมเหสี รีบไปขอขมาพระมเหสีเสียเดี๋ยวนี้ มิฉะนั้นอย่าหาว่าข้าน้อยไม่เกรงใจ ในใจของกู้รั่วเดือดดาลอย่างยิ่ง แค่นางกำนันคนหนึ่งกลับกล้าทำกับฮ่องเต้เช่นนี้ เขาเตรียมจะหาก้อนหินมาสู้ตาย เฉาเหยาผู้นี้ช่างไม่กลัวตาย ไม่พอใจก็สู้เลย ในตอนนั้นเอง ในหัวของกู้รั่วพลันมีเสียงจักรกลดังขึ้น ระบบจักรพรรดิเดิดใช้งาน สำเร็จ ตรวจพบระดับจักรพรรดิของ host ปัจจุบันคือระดับหนึ่ง ฮ่องเต้ได้รับอุปกรณ์ระดับหนึ่งกระบี่โอรสวรรค์ขั้นจักรพรรดิ ระดับพลังประมาจารย์ขั้นสูงสุดวิชาหมัดโอรสวรรค์ห้าธาตุขั้นจักรพรรดิ และกลิ่นอายแห่งราชัน เงื่อนไขการเลื่อนขั้นเป็นจักรพรรดิระดับสองควบคุมวังหลัง และสยบกององครักษ์หลวง ในชั่วพริบตา กู้รั่วรู้สึกได้ถึงพลังที่แข็งแกร่ง และครอบงำอย่างยิ่งที่เอ่อล้นในร่างกาย ในหัวก็ปรากฏประสบการณ์ยุทธอันกว้างใหญ่ ราวกับได้บำเพ็ญเพียรมาเป็นร้อยปี กลายเป็นยอดฝีมือยุทธระดับปรมาจารย์ขั้นสูงสุด นางกำนันเฉาเหยามองกู้รั่วที่ยืนนิ่ง ไม่ขยับเขยื้อน ดูเหมือนจะไม่ได้ฟังที่นางพูด ก็รู้สึกว่าถูกดูหมิ่น จึงโกรธจนหน้าแดง ด่าว่าไอ้ขยะยังจะยืนบื้อทำอะไรอยู่ ขณะที่พูด นางก็ตบหน้ากู้รั่วไปตายซะ กู้รั่วเตะเฉาเหยาปลิวไปไกลสิบกว่าเมตร กระอักเลือดสดออกมา กระแทกพื้นอย่างแรงจนลุกไม่ขึ้น จากนั้นก็ตบตบ ไม่กี่ฉาดก็ตบจนเฉาเหยาตาลาย หน้าบวมเป็นหัวหมู เฉาเหยาโกรธจัดเจ้ากล้านักหรือ กล้าดีอย่างไรมาตีข้า เจ้าตายแน่ พระมเหสีไม่ปล่อยเจ้า ไว้แน่กู้รั่วกระชากผมของเฉาเหยาแล้วพูดว่า เรากำลังจะไปคิดบัญชีกับนางแพทยานั่นอยู่พอดี กู้รั่วลากเฉาเหยาไปยังตำหนักคุณหมิง บนพื้นมีรอยเลือดลากยาว พร้อมกับเศษเนื้อที่แหลกเหลว ดูน่าสยดสยอง ในไม่ช้าก็ดึงดูดความสนใจของขันที และนางกำนันในวังหลัง รีบปล่อยตัวคุณหนูเฉาเหยา ฮ่องเต้ท่านบ้าไปแล้วหรือ กล้าทำกับคุณหนูเฉาเหยาเช่นนี้ ขันทีและนางกำนันกลุ่มใหญ่ท่าทางเกรี้ยวกราด พุ่งเข้าหากู้รั่ว กู้รั่วแค่นเสียงเย็นชา หยิบกระบี่โอรสวรรค์ออกจากมิติระบบทันที สะบัดเพียงครั้งเดียว ปราณกระบี่หนาทึบก็แผ่พุ่งออกไป ขันทีและนางกำนันที่พุ่งเข้ามา ถูกบดขยี้จนสิ้นซากในพริบตา เลือดสาดกระเซ็น ศีรษะกลิ้งหลุนหลุน ทันใดนั้นที่ไกลออกไป นางกำนันและขันทีเหล่านั้นต่างก็ตกใจจนขวัญหนีดีฝ่อ พากันวิ่งไปยังตำหนักคุณหมิง กู้รั่วเพิ่งจะเข้าตำหนักคุณหมิง ก็เห็นฮองเฮาฉินเสวียในสภาพเสื้อผ้าหลุดลุ่ย รีบร้อนเดินออกมา ขณะเดินก็พลางจัดเสื้อผ้า ข้างหลังนางยังมีชายหนุ่มที่เสื้อผ้า ไม่เรียบร้อยเช่นกัน เขาคือผู้บัญชาการองครักษ์หลวงอูจง อูจงผู้นี้เป็นบุตรของเสนาบดีกรมพิธีการ และเสนาบดีกรมพิธีการก็เป็นคนของอัครเสนาบดี ดังนั้นอูจงจึงเป็นคนของอัครเสบดีโดยปริยาย อายุยังน้อย แต่ระดับพลังก็สูงถึงขั้นเซียนเทียนขั้นปลายแล้ว เขาคือคนที่อัครเสนาบดี จัดแจงให้มาเป็นผู้บัญชาการองครักษ์หลวงโดยเฉพาะ ขันทีคนหนึ่งคุกเข่าต่อหน้าฮองเฮาฉินเสวีย กล่าวเสียงดังว่าฮ่องเต้บ้าไปแล้วพะยะค่ะ พระองค์สังหารคุณหนูเฉาเหยา ยังฆ่าคนไปอีกมากมาย ฉินเสวียมองไปที่พื้น เห็นศพของเฉาเหยาที่น่าสยดสยอง ใบหน้าที่เพิ่งจะแดงระเรื่อ ก็พลันเย็นชาดุจน้ำแข็ง กล่าวเสียงเย็นว่ากู้รั่ว เจ้าอยากตายแล้วใช่หรือไม่ กู้รั่วถือกระบี่มองฉินเสวีย ช่างเป็นหญิงแพทยาไร้ยางอาย กล้าทำเรื่องบัดสีเช่นนี้ในวังหลัง สมควรประหารก้าชั่วโคตร ฉินเสวียโกรธจัดทันที หยิบแส้ยาวออกมาจากมือ ข้าว่าเจ้าคงจะบ้าไปแล้วจริงๆวันนี้ เราจะสั่งสอนเจ้าขยะนี่ให้ดี ให้เจ้ารู้จักเจียมตัวเสียบ้าง ในตอนนั้น อูจงที่อยู่ข้างๆก็ดึงมือฉินเสวียไว้เสวียเอ๋อ เรื่องเช่นนี้อย่าให้มือเจ้าต้องเปื้อนเลย ดูท่าเจ้าหมอนี่คงจะฝันกลางวัน คิดว่าตัวเองเป็นฮ่องเต้จริงๆข้าจะสั่งสอนเขาแทนเจ้าเอง พูดจบอูจงก็รับแส้จากมือฉินเสวีย เดินเข้าหากู้รั่วอย่างรวดเร็ว กู้รั่ว วันนี้เข้าเฝ้าในท้องพระโรง ถูกคนเรียกว่าฮ่องเต้ไม่กี่คำก็ติดใจแล้วหรือ คิดว่าเจ้าเป็นฮ่องเต้ผู้ยิ่งใหญ่เหนือคนนับหมื่นจริงๆเจ้ารู้หรือไม่ว่าตอนนี้ข้าโกรธมาก ข้ากำลังหลับสบายๆก็ถูกเจ้ารบกวน เจ้ารู้หรือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไปตายซะ กู้รั่ว ก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวสะบัดกระบี่โอรสสวรรค์ในมือ ทันใดนั้นปราณกระบี่ก็แผ่กระจาย ปราณแท้ในอากาศปั่นป่วน อูจงร้องโหยหวน แขนข้างที่ถือแส้ลอยขึ้นฟ้า ล้มลงกับพื้นทันที ฉินเสวียก็กลืนน้ำลาย ตกใจอย่างยิ่ง สำหรับความแข็งแกร่งของอูจง ฉินเสวียรู้ดี อูจงเป็นยอดฝีมือขั้นเซียนเทียนขั้นปลาย และยังเชี่ยวชาญอาวุธทรงพลังมากมาย แม้แต่ปรมาจารย์ทั่วไปก็ยังสู้ได้ แต่ตอนนี้ อูจงกลับรับกระบวนท่าเดียวของกู้รั่วไม่ได้ ในตอนนี้ฉินเสวียก็ตื่นตระหนก เมื่อเห็นกู้รั่วเดินเข้ามา นางก็ตกใจจนถอยหลังไปหลายก้าว ใบหน้าซีดเผือดกู้รั่ว ฮ่องเต้ ท่านกล้าทำเช่นนี้ได้อย่างไร พ่อของอูจงคือเสนาบดีกรมพิธีการ ท่านทำกับเขาเช่นนี้ ท่านเสนาบดีอูไม่ปล่อยท่านไว้แน่ กู้รั่วกล่าวเสียงเย็นช่างเป็นคู่ชู้รักที่น่าสมเพช ถึงตอนนี้ยังคิดถึงชู้ของเจ้าอยู่ ความรักของพวกเจ้าช่างลึกซึ้งเสียจริง ชินเสวียเบิกตากว้างตกใจเจ้าหมายความว่าอะไร เจ้ากล้าฆ่าข้าด้วยหรือเจ้าบ้าไปแล้วจริงๆ พ่อของข้าคืออัครเสนาบดีฉิน เจ้ากล้าฆ่าข้างั้นหรือ เจ้าเบื่อที่จะมีชีวิตอยู่แล้วใช่ไหม เจ้ารู้หรือไม่ว่ากำลังทำอะไรอยู่ เราจะส่งพ่อของเจ้าไปที่สภาในเหอเพื่อพบเจ้า กู้รั่วยังพูดไม่ทันจบ ก็ปรากฏตัวต่อหน้าฉินเสวียในพริบตา ฟันกระบี่ลงไป ศีรษะหลุดจากบ่า หัวลอยออกไป กระแทกพื้น เลือดพุ่งกระฉูดจากลำคอ กู้รั่วมองไปยังขันทีและนางกำนัลในตำหนักคุนหมิง แค่นเสียงเย็นชาพวกเจ้าเหล่าข้ารับใช้ สมควรตายทั้งหมด ทันใดนั้นกู้รั่วก็เหมือนเสือเข้าฝูงแกะ กระบี่ยาวร่ายรำ ปราณกระบี่แผ่ซ่าน ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องก็ดังระงม ในไม่ช้าบนพื้นก็เต็มไปด้วยชิ้นส่วนแขนขา ไม่มีศพใดที่สมบูรณ์ กลิ่นคาวเลือด คละคลุ้งเลือดนองพื้น ในตอนนั้นเอง ที่หน้าประตูก็มีเสียงฝีเท้าดังขึ้น องครักษ์หลวงกลุ่มใหญ่ก็ปรากฏตัว กู้รั่วเพิ่งได้เป็นจักรพรรดิแห่งราชวงศ์ต้าเซี่ยได้เพียงสาม นาทีฮองเฮาก็พาชาย ชู้เข้ามาในห้องบรรทมของเขา ไม่เพียงแต่ประกาศว่า เจ้าไม่มีคุณสมบัติแม้แต่จะเทียบกับเขา ยังขู่ต่อหน้าว่าหากกล้ามายุ่ง จะตอนขาที่สามของเจ้าซะ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะเจ้าเป็นเพียงจักรพรรดิหุ่นเชิด มีนามแห่งจักรพรรดิ แต่ไร้ซึ่งอำนาจแห่งจักรพรรดิ ในตอนนั้นเอง ที่หน้าประตูก็มีเสียงฝีเท้าดังขึ้น องครักษ์หลวงกลุ่มใหญ่ก็ปรากฏตัว ผู้นำคือรองผู้บัญชาการสามคน เมื่อคนกลุ่มหนึ่งเข้ามาก็เห็นสภาพที่น่าสยดสยองของตำหนักคุนหมิง โดยเฉพาะเมื่อเห็นฮองเฮาฉิน เสวียที่ศีรษะหลุดจากบ่าทุกคนก็รู้สึกเหมือนฟ้าถล่ม อูจงตาย แม้จะเป็นฮ่องเต้ ปัญหาของพวกเขาก็ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ตอนนี้ฮองเฮาฉินเสวียตาย ใครจะทนรับความโกรธของอัครเสนาบดีฉินได้ ทันใดนั้นรองผู้บัญชาการคนหนึ่งก็ตะคอกว่าฮ่องเต้ท่านบ้าไปแล้วหรือ ท่านกล้าพริบตาเดียว เงาร่างของกู้รั่วก็วูบผ่าน เหมือนภูตผี หัวของรองผู้บัญชาการคนนั้นก็หลุดจากบ่า ในชั่วพริบตานั้นทุกคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุก็ตกตะลึง กู้รั่วหน้าตาเฉยเมย มองไปยังรองผู้บัญชาการอีกสองคนแล้วกล่าวว่ายอมจำนน หรือตายในเวลาเดียวกัน ร่างของกู้รั่วก็แผ่แรงกดดันอันทรงพลังออกมา นั่นเป็นบารมีเฉพาะตัวของผู้มีอำนาจ ทำให้เหล่าองครักษ์ เกิดความรู้สึกหวาดกลัว ขึ้นมาในใจอย่างประหลาด นี่ไม่ใช่การกดขี่ด้วยพลัง แต่เป็นการยำเกรงโดยธรรมชาติ เหมือนสัตว์ทั่วไปที่พบกับเสือ เหมือนความรู้สึกยอมจำนนที่มาจากสายเลือด และส่วนลึกของจิตวิญญาณ ผู้ที่รู้สึกได้ชัดเจนที่สุดคือรองผู้บัญชาการทั้งสอง ในตอนนี้พวกเขามีความรู้สึกว่า พวกเขาไม่ได้เผชิญหน้ากับฮ่องเต้หุ่นเชิดที่ไร้ประโยชน์คนนั้น แต่เป็นจักรพรรดิผู้ก่อตั้งราชวงศ์ ที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ชี้นำแผ่นดิน ทำให้ในใจเกิดความ หวาดกลัวขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว ในตอนนั้นเอง รองผู้บัญชาการคนหนึ่งก็ลงมือ เขาไม่ได้ลงมือกับกู้รั่ว แต่ใช้ดาบ แทงเข้าไปในร่างของรองผู้บัญชาการ อีกคนจากด้านหลัง ท่ามกลางสายตาที่ไม่เข้าใจของรองผู้บัญชาการคนนั้น เขาก็ฟันดาบลงไปอีกครั้ง ตัดหัวของรองผู้บัญชาการคนนั้นโดยตรง รองผู้บัญชาการที่ลงมือคนนี้กู้รั่วรู้จัก ชื่อทรงร่าง เป็นยอดฝีมือขั้นเซียนเทียนขั้นปลาย ในสมัยฮ่องเติ้งก่อนก็เป็นองครักษ์หลวง ดำรงตำแหน่งรองผู้บัญชาการมาเกือบยี่สิบปีแล้ว ทรงร่างคุกเข่าลงต่อหน้ากู้รั่วฝ่าบาท กระหม่อมรอมานานหลายปีแล้ว หลายปีมานี้ กระหม่อมได้แต่ทนดูขุนนางชั่วกุมอำนาจ สร้างความวุ่นวายในราชสำนัก กระหม่อมมีใจอยากจะฆ่าศัตรู แต่ไร้ซึ่งกำลัง และอำนาจ วันนี้เห็นฝ่าบาทไม่ทนอีกต่อไป ข้าน้อยยินดีเป็นม้าศึกให้ฝ่าบาท รับใช้ฝ่าบาทอย่างสุดความสามารถ กู้รั่วมองทรงร่างด้วยความสนใจ คำพูดที่ทรงร่างพูดมานั้นเขาไม่เชื่อแม้แต่ครึ่งคำ ขุนนางที่ภักดีถูกกำจัดไปนานแล้ว ขุนนางที่ภักดีคนสุดท้ายวันนี้ก็ได้เข้าคุกหลวงไปแล้ว ทรงร่างผู้นี้ เป็นคนที่มีสายตาเฉียบแหลมและมองสถานการณ์ออก เขารู้ว่าตอนนี้เขามีเพียงสองทางเลือก หนึ่งคือสู้ตายกับกู้รั่ว มีโอกาสสูงที่จะถูกฆ่า แม้จะชนะได้ก็ยากที่จะรอดพ้นจากการไล่ล่าของอัครเสนาบดีฉิน เพราะฮองเฮาฉินเสวี่ยตาย อัครเสนาบดีฉินโกรธขึ้นมา องครักษ์หลวงเหล่านี้ต้องตายตาม ทางเลือกที่สองคือยอมจำนนต่อกู้รั่ว แม้เขาจะรู้สึกว่ากู้รั่ว ไม่น่าจะสู้กับอัครเสนาบดีฉินได้ แต่อย่างน้อยก็มีเรื่องหนึ่ง ความแข็งแกร่งและบารมีที่กู้รั่วแสดงออกมาในตอนนี้ บ่งบอกว่า นี่คือฮ่องเต้ที่อดทนมาโดยตลอด ตอนนี้ระเบิดพลังออกมา ย่อมต้องมีความมั่นใจ ดังนั้นการเดิมพันกับฮ่องเต้ ยังมีโอกาสรอดอยู่บ้าง กู้รั่วพยุงซ่งร่างขึ้น ขุนนางผู้เป็นเสาหลักของแผ่นดิน ต้าเซียของเรากำลังเผชิญกับวิกฤต ขุนนางชั่วครองอำนาจ ย่อมต้องการขุนนางที่ภักดีเช่นท่าน เพื่อกำจัดกบฏให้เรา เจ้าไม่ต้องมาพิธี ถ่ายทอดคำสั่งของเรา แต่งตั้งท่านเป็นผู้บัญชาการ องครักษ์หลวงคุมองครักษ์สามพันนายในวังหลัง หากมีผู้ไม่เชื่อฟัง ฆ่าได้โดยไม่ต้องขออนุญาตหลังจากสยบซ่งร่างแล้ว กู้รั่วก็ให้ซ่งร่างนำทางทันที ไปยังค่ายองครักษ์เพื่อทำการกวาดล้างครั้งใหญ่ กู้รั่วสังหารหมู่ในค่ายองครักษ์ ก็สามารถควบคุมค่ายองครักษ์ได้อย่างรวดเร็ว จากนั้นก็สั่งให้ซ่งร่างนำค่ายองครักษ์ ทำการกวาดล้างครั้งใหญ่ หลังจากเห็นความโหดเหี้ยมของกู้รั่ว ที่เหมือนเทพสังหารในค่ายองครักษ์ ซ่งร่างและค่ายองครักษ์ ผู้บริหารระดับสูงที่เลือกยอมจำนน ต่างก็เกิดความยำเกรงต่อกู้รั่วอย่างยิ่ง ไม่กล้าสงสัยคำสั่งของกู้รั่วแม้แต่น้อย หลังจากทำการสังหารหมู่ในวังหลังแล้ว ในหัวของกู้รั่วก็มีเสียงเตือนจากระบบดังขึ้น ขอแสดงความยินดีกับ host ที่เลื่อนขั้นเป็นจักรพรรดิระดับสอง ได้รับอุปกรณ์ระดับสอง กระบี่โอรสวรรค์ขั้นจักรพรรดิ ระดับพลังมหาปรมาจารย์ขั้นสูงสุดวิชากระบี่สะบั้นสวรรค์ห้าธาตุขั้นสวรรค์ กลิ่นอายแห่งราชันขั้นสวรรค์ จิตวิญญาณและหุ่นเชิดต่อสู้ระดับมหาปรมาจารย์ขั้นสูงสุด เงื่อนไขการเลื่อนขั้นเป็นจักรพรรดิระดับสาม หนึ่งควบคุมวังหลวงสองควบคุมกองทัพอวีหลิน ในวังหลังเลือดนอง ศพเกลื่อนกลาด กู้ระยืนอยู่ท่ามกลางกองเลือด ระดับพลังในชั่วพริบตา ก็เลื่อนขึ้นถึงระดับมหาปรมาจารย์ขั้นสูงสุด ห่างจากนักบุญยุทธเพียงเส้นยาแดงผ่าแปด พร้อมกันนั้นยังได้รับวิชายุทธขั้นสวรรค์สองวิชา วิชาและอาวุธในโลกนี้แบ่งเป็น สวรรค์ ปฐพีลี้ลับและหวงสี่ระดับ แม้แต่นักบุญยุทธ ทั้งชีวิตก็อาจจะเชี่ยวชาญวิชายุทธขั้นสวรรค์ได้เพียงหนึ่งหรือสองวิชา เพราะวิชายุทธขั้นสวรรค์นั้นทรงพลังอย่างไม่ต้องสงสัย แต่การฝึกฝนก็ยากอย่างยิ่ง ยอดฝีมือระดับมหาปรมาจารย์ทั่วไป ตลอดชีวิต ก็อาจจะไม่สามารถฝึกวิชายุทธขั้นสวรรค์ จนถึงขั้นสูงสุดได้ ในตอนนั้นเอง ทรงร่างก็มาอยู่ข้างกู้รั่ว ประสานมือแล้วกล่าวว่าฝ่าบาทตอนนี้จะทำอย่างไรดีพะยะค่ะ เกรงว่าไม่ถึงหนึ่งก้านธูป อัครเสนาบดีก็จะได้รับข่าว และทางไทเฮาก็คงจะส่งคนมาแล้ว ตำหนักชื้อหนิงของไทเฮาก็อยู่ในวังหลวง อยู่ไม่ไกลจากวังหลัง เพราะไทเฮาอยู่ในตำหนักชื้อหนิง จึงสามารถรับรู้ความเคลื่อนไหวในวังหลังได้ตลอดเวลา กู้รั่วหรี่ตาลงเล็กน้อย กล่าวว่าในเมื่อตำหนักชื้อหนิงอยู่ใกล้ขนาดนี้ เราก็ควรจะไปเยี่ยมเยียนไทเฮาเสียหน่อย ในขณะที่กู้รั่วและพวกเพิ่งจะเดินถึงประตูวังหลัง คนของไทเฮาก็มาถึง ผู้นำคือหัวหน้าขันทีแห่งตำหนักชื้อหนิง เต๋อกงกง เขานำองครักษ์ตำหนักชื้อหนิงกลุ่มหนึ่ง มาขวางไว้ที่ประตู กู้รั่วมองเต๋อกงกง ในใจก็ได้ตัดสินโทษ ประหารชีวิตขันทีเฒ่าผู้นี้แล้วหลายปีมานี้ ฮ่องเต้เจ้าของร่างเดิม ถูกขันทีเฒ่าผู้นี้รังแกมาไม่น้อย ฝ่าบาทจะเสด็จไปที่ใดหรือ เต๋อกงกงส่งเสียงแหลม อะไรนะจะไปที่ไหน ยังต้องรายงานให้เจ้าขันทีเฒ่าอย่างเจ้ารู้ด้วยหรือ เต๋อกงกงแค่นเสียงเย็นชา กล่าวว่าฝ่าบาทช่างทรงพระบารมีเสียจริง ข้าน้อยมาตามพระเสาวนีของไทเฮา ได้ยินว่าวังหลังไม่สงบ จึงมาตรวจสอบสถานการณ์ ไทเฮาทรงมีพระเสาวนี ฝ่าบาทควรจะคุกเข่าก็คุกเข่าเสีย จะได้ไม่เจ็บตัว ฮ่องเต้เป็นหุ่นเชิดมาโดยตลอด ขี้ขลาดตาขาวและซื่อสัตย์ ไม่เคยกล้าล่วงเกินใคร และเต๋อกงกงในฐานะคนข้างกายไทเฮา ก็ยิ่งได้รับการเคารพนบหน้าอก พูดจายังไม่กล้าเสียงดัง ฝ่าบาทคุกเข่ารับพระเสาวนีเถิด เต๋อกงกงมองกู้รั่วด้วยสายตาเย้ยหยัน ไอ้ขันทีเฒ่าเจ้าเบื่อที่จะมีชีวิตอยู่แล้วสินะ เต๋อกงกงแค่นเสียงเย็นชาข้าน้อยเป็นตัวแทนของไทเฮา ท่านไม่เคารพข้าก็คือไม่เคารพไทเฮา มานี่ตบปากมัน เมื่อเต๋อกงกงพูดจบ องครักษ์หลายคนก็พุ่งเข้าไปจะจับกุมกู้รั่ว สำหรับการรังแกฮ่องเต้องครักษ์เหล่านี้ก็คุ้นเคยเป็นอย่างดี ไม่มีใครมีความยำเกรงต่อฮ่องเต้ ในนามอย่างกู้รั่วแม้แต่น้อย ในชั่วพริบตานั้น ทรงร่างก็นำองครักษ์หลวงกลุ่มหนึ่งพุ่งเข้ามา ขวางไว้ข้างหน้า ผู้ใดไม่เคารพฝ่าบาท ต้องตายเต๋อกงกงไม่นึกว่า จะมีองครักษ์หลวงมาช่วยกู้รั่ว แต่คอกอย่างโกรธแค้นว่าคิดจะกบฏหรือ พวกเจ้าหมาหมู่อยากตายใช่ไหม เต๋อกงกงโกรธจัดกระทืบเท้าเบาๆทันใดนั้นปราณแท้ก็แผ่กระจาย กลายเป็นคลื่นพลังมหาศาล พุ่งเข้าใส่เหล่าองครักษ์หลวง ปราณแท้มหาศาล ผลักองครักษ์หลวงหลายคนถอยกลับไปทันที ร่างของเต๋อกงกงเหมือนภูตผีทิ้งเงาไว้หลายร่าง ก็ปรากฏตัวต่อหน้าทรงร่างในพริบตา ห้านิ้วกลายเป็นกรงเล็บแหลมคม คว้าไปที่คอของทรงร่าง ในเสี้ยววินาทีแห่งความเป็นความตาย เต๋อกงกงรู้สึกถึงจิตสังหารที่รุนแรงถึงชีวิต ทำให้เขาถอยกลับไปอย่างรวดเร็ว มองไปยังทิศทางของจิตสังหารอย่างแรง ในดวงตาแวววับด้วยความตกใจ กลับเป็นกู้รั่ว